อ่ะครับก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงวันที่ผ่านมานะครับจะมีข่าวอะไรบ้างเดี๋ยวมารอดูกันเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูกและขาย Steam Wallet ในโซนไทยสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน Description ครับผม เอาแรกครับอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมใหม่ที่เขาเคลมว่ามีระบบ gameplay ที่ลึกที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับกับ Neil Druckmann ผู้กำกับ Intergalactic เผยตัวเกมมีระบบ gameplay ที่ลึกที่สุดในแบบที่ทีมงานไม่เคยทำมาก่อนครับทางคุณ Neil Druckmann ครับได้เผยข้อมูลการพัฒนาเกม Intergalactic The Heretic Prophet เพิ่มเติมกับทางสื่อ The Last Stand Media ซึ่งตัวเขาก็ได้ตื่นเต้นกับเกมนี้เป็นอย่างมากเพราะนี่คือเกมที่มีระบบ gameplay ที่ลึกที่สุดเท่าที่ทีมงานเคยสร้างมาและเขาเองก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนเห็นกันแบบเต็มๆแล้วนอกจากนั้นคุณ Druckmann ยังพูดถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับตัวเกม Intergalactic โดยเฉพาะความเห็นที่แสดงออกไปในเชิงดูถูกชาติพันธุ์และก็เชื้อชาติที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณตาติแกเบรียลผู้รับบทเป็นมุนตัวเอกของเกมซึ่งเขาบอกว่าพูดตามตรงว่าผมเองก็พูดอะไรเพิ่มเติมจากตรงนั้นไม่ได้มากนักมีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นกับสื่อในตอนนี้ซึ่งสิ่งที่ควรทำก็คือเพิกเฉยต่อมันยึดมั่นในสิ่งที่คุณศรัทธาและทำในสิ่งที่เชื่อซึ่งสิ่งนี้แหละที่ผมรู้สึกว่าจะทำให้เหล่าศิลปินสามารถเดินหน้าต่อไปในอนาคตได้ถึงแม้ว่าตอนนี้ทาง Naughty Dog จะยังไม่เผยคลิปหรือข้อมูลของ gameplay ในเกม Intergalactic ออกมาแม้แต่น้อยแต่เราเชื่อว่าน่าจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติม เกี่ยวกับเกมนี้ ในอีกไม่นานอย่างแน่นอนครับสำหรับ Intergalactic The Heretic Prophet ยังไม่กำหนดวันวางขายนะครับแต่จะลงให้กับ PS5 ซึ่งคาดเดานะครับว่าตัวเกมน่าจะวางขายปี 2026 อีกอย่างหนึ่งที่ผมติดใจก็คือเรื่องของคุณ Neil Druckmann ที่ดันไป spoil ในเรื่องของ The Last of Us Part แรกทุกวันนี้ก็ยังคาใจเลยว่าที่แกออกมา spoil ทำไมแล้วก็กลายเป็นดราม่าไปซะอย่างนั้นส่วนถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้เดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมใหม่ที่ยังเล่น2คนไม่ได้แต่อาจใส่มาในอนาคตนะครับกับผู้กำกับเกม Elden Ring Nightreign ขออภัยผู้เล่นที่ตัวเกมไม่มีโหมดสำหรับเล่น2คนในตอนเปิดตัวแต่กำลังพิจารณาเพิ่มเข้าไปหลังเกมวางขายครับณวันที่ผมอัดคลิปตอนนี้นะครับก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของการวางขายเกม Elden Ring Nightreign นะครับซึ่งเป็นเกมแยกแบบ Stand Alone ที่มีอะไรหลายอย่างเพิ่มเข้ามาซึ่งหนึ่งในสิ่งที่ผู้เล่นต่างเสียดายและก็รู้สึกประหลาดก็คือ ถึงแม้ตัวเกมจะเป็นเกม co-op เล่นได้ 3 คน แต่กลับไม่มีโหมดเล่น 2 คนหรือโหมดดูโอมาให้ ซึ่งเรื่องนี้ครับทางคุณจุนยะ อิชิสกิผู้กำกับเกมได้ออกมายอมรับกับทางสื่อ IGN ว่า นั่นเป็นสิ่งที่พวกเขามองข้ามไปในการพัฒนา และเสียใจมากที่ไม่ได้ใส่ใจจุดนี้ตั้งแต่แรก ซึ่งเขาบอกว่าคำตอบง่ายก็คือ นี่เป็นสิ่งที่เรามองข้ามไปในระหว่างการพัฒนา เพราะมันเป็นเพียงตัวเลือกสำหรับการเล่น 2 คน ซึ่งเราต้องขอโทษในเรื่องนี้ด้วย อย่างที่เราเคยบอกไปก่อนหน้านี้ เราตั้งเป้าที่จะพัฒนาเกมแบบ Multiplayer Co-op ที่เล่นได้ 3 คนพร้อมกัน ปรับสมดุลจากโหมดการเล่นแบบ 3 คน ซึ่งเป็นเป้าหมายและหัวใจหลักของการพัฒนา Nightreign สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือทาง From Software เนี่ยก็พิจารณาถึงโหมดการเล่นแบบคนเดียวตั้งแต่ต้นอยู่เช่นกันครับเผื่อคนอยากโซโล่ไง เพราะอย่างนั้นเราจึงทุ่มเทและพยายามอย่างมากที่จะสร้างประสบการณ์ในการเล่นแบบเดี่ยว ขึ้นมาเท่าที่กฎ และระบบจะเอื้ออำนวย และจากการทุ่มเทนี้ทำให้เรามองข้ามการเล่นในโหมดผู้เล่น 2 คนไป แต่เราเองก็พิจารณาที่จะเปิดโหมดสำหรับผู้เล่น 2 คนเพิ่มเข้ามาในภายหลังด้วยเหมือนกัน แม้ตอนเกมวางขายจะยังไม่มีโหมดผู้เล่น 2 คนมาให้ แต่สิ่งที่คุณอิชิสกิกล่าวไว้ ก็น่าเชื่อว่าการเล่นเกมนี้แบบ 3 คน หรือคนเดียวก็คงตื่นเต้นไม่น้อยเหมือนกัน สำหรับ Elden Ring Nightreign นะครับ เกมจะวางขายในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ลงให้กับ PS5 Xbox Series และ PC บน Steam ใครสนใจก็รอกันได้นะครับ และได้มีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมเล่นชิลๆที่ยอดขาย ทะลุ 500,000 ชุดไปแล้วครับ กับ Fantasy Life I The Girl Who Steals Time ทำยอดขายได้มากกว่า 5 ล้านชุด หลังวางขายได้เพียง 3 วันครับ ตอนนี้ครับทาง Twitter ของทาง Fantasy Life I The Girl Who Steals Time เกม RPG สไตล์ใช้ชีวิตในโลกแฟนตาซีจากทาง Level 5 ได้ประกาศยืนยันว่าในตอนนี้เกมสามารถขายไปได้ถึง 500,000 ชุดแล้ว หลังจากวางขายมาได้เพียง 3 วัน พร้อมกับขอบคุณผู้เล่นทุกคนที่ให้การตอบรับเกมของพวกเขาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบความสนุกในบรรยากาศสบายๆของเกมนี้ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเผื่อใครไม่รู้จักนะครับสำหรับ Fantasy Life I The Girl Who Steals Time เป็นเกม Simulation RPG สไตล์ใช้ชีวิตที่ผู้เล่นจะได้เข้าไปอยู่ในโลกแฟนตาซีแบบ Open World ที่มีองค์ประกอบของเกมดูดเวลาอย่างครบถ้วน ตั้งแต่ตะลุย dungeon สร้างบ้านสร้างเกาะของตัวเอง รวมไปถึงมีกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย นอกจากการประกาศยอดขายแล้ว ทางทีมงานก็ยืนยันว่าจะมีอัปเดตเพิ่มสูตรอาหารและสูตรสร้างอาวุธใหม่เข้าไปในเกมเพิ่มเติมในอนาคตอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นอัปเดตแบบฟรีที่จะได้ทุกคน โดยจะมีประกาศวันเวลาในการอัปเดตให้ทราบในอนาคตนะครับ และก็ Fantasy Life I The Girl Who Steals Time วางขายแล้ววันนี้ใน PS5 Xbox Series Nintendo Switch และ PC บน Steam ใครสนใจก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ หรือถ้าใครรอตอนลดราคาก็ไม่เสียหาย ได้มีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมดังที่มี mod ภาษาไทยแบบดีๆ มาให้ใช้กันแล้วครับ กับ mod subtitle ภาษาไทยสำหรับ Expedition 33 เปิดให้โหลดพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตอนนี้ทางเพจไม่พร้อมไม่แจก นักพัฒนา mod ภาษาไทย ที่มีผลงานมามากมาย และหลายคนก็รู้จักกันดี ตอนนี้เปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ที่ซุ่มทำมานาน และเป็นเกมที่โด่งดังในตอนนี้เลยก็คือ mod ภาษาไทยสำหรับเกม Clair Obscur Expedition 33 เกม RPG แบบ Turn Based กึ่งเรียลไทม์ในโลกแฟนตาซียุค Belle Époque ของฝรั่งเศส ตอนนี้เปิดให้โหลดใช้งานฟรีๆแล้ว โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้ที่ Nexus Mod นะครับ โดย mod ภาษาไทยของ Expedition 33 สามารถใช้งานได้ทั้งบน Steam และ Game Pass โดยจะแบ่งออกเป็น 3 เวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันปกติ ที่จะไม่แปลชื่อเฉพาะพวกสถานที่ skill ศัตรูเกือบทั้งหมด แต่จะแปลชื่อ NPC ที่คุยด้วยได้ ยกเว้นพวกสัตว์ประหลาด ก็จะใช้คำทับศัพท์แบบเข้าใจง่าย มีสรรพนามทั้งหมดและคำว่านางที่สื่อถึงเพนเทรสเป็นคำที่คณะสำรวจและก็ชาวลูมิแอร์เรียก แบบที่ 2 จะแปลเฉพาะซับไตเติลและบันทึกเหมือนแบบเวอร์ชันปกติ แต่จะแปลเฉพาะการพูดคุยกับในสมุดบันทึกเท่านั้น และก็แบบที่ 3 ครับ ก็คือแปลเหมือนแบบที่ 1 แต่ตัดภาษาไทยตรงคำอธิบาย skill และอาวุธออกทำให้ส่วนนี้เป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือให้สร้างโฟลเดอร์เปล่าๆไว้ก่อน แล้วก็เอาไฟล์ exp33 th arctic dog underscore p file pack นะครับ เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ Expedition 33 Sandfall Content แล้วก็ Pack ของโฟลเดอร์เกมนะครับ แล้วก็เข้าเล่นได้เลย ถ้าเกิดว่าใครใช้ mod ของทางเพจไม่พร้อมไม่แจกแล้วเกิดชอบขึ้นมาเนี่ย ก็สามารถไป support หรือ donate ทางเพจนั้นได้นะครับผม ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ และก็ Clair Obscur Expedition 33 วางขายแล้วบน PS5 Xbox Series และ PC บน Steam Epic Store และก็ Game Pass นะครับ ส่วน mod ไอตัวเก่าที่มันเป็นตัว AI แปลเนี่ย อันนี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ ผมแนะนำว่า mod ภาษาไทยของไม่พร้อมไม่แจก อันนี้ชัวร์สุดแล้วครับ และได้มีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมที่ทางการเขามีการทำระบบควบคุมน้ำใส่ลงไปในเกมครับผมกับรัฐบาลญี่ปุ่นทำเรื่องเจ๋ง สร้างแผนที่จำลองระบบป้องกันน้ำท่วมสุดอลังการใน Minecraft พร้อมแจกให้ใช้งานฟรีครับ ตอนนี้กระทรวงที่ดินโครงสร้างพื้นฐาน การขนส่งและการท่องเที่ยวของญี่ปุ่นหรือว่า MLIT โชว์ความสร้างสรรค์สุดเจ๋งใน Minecraft เกมเอาตัวรอดในโลกเหลี่ยมๆขวัญใจผู้คนทั่วโลกด้วยการแจกฟรีแผนที่จำลองสถานีควบคุมน้ำท่วมใต้ดินขนาดยักษ์ในโตเกียว ให้ดาวน์โหลดไปใช้งาน หลังจากที่เรียกน้ำย่อยด้วยการออกวิดีโอในช่อง YouTube ของตัวเองไปก่อนหน้านี้ ซึ่งระบบที่ว่านี้จะเรียกว่า Metropolitan Area Outer Underground Discharge Channel หรือว่า GCAN นะครับ เป็นระบบป้องกันน้ำท่วมใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ช่วยคุมระดับน้ำในแม่น้ำป้องกันน้ำท่วมและดินถล่ม ซึ่งนอกจากจะช่วยป้องกันภัยพิบัติแล้ว ที่เจ๋งกว่าก็คือบรรยากาศข้างในนั้นเท่มากๆ โดยเฉพาะห้องโถงใต้ดินที่มีเสาค้ำขนาดใหญ่ จนคนญี่ปุ่นขนานนามว่าวิหารใต้ดินแห่งการป้องกันภัยพิบัติ หากถามว่าทำไมรัฐบาลญี่ปุ่นถึงลงทุนสร้างสิ่งนี้ใน Minecraft ก็เพราะว่าทาง MLIT อยากโปรโมท GCAN ให้คนรู้จักในฐานะสถานที่ป้องกันภัยพิบัติ และอยากต้องการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย ซึ่งแผนที่นี้จะถูกนำไปใช้ในคอร์สเรียนรู้เรื่องการป้องกันภัยพิบัติผ่าน Minecraft ที่จะเริ่มเอาไปใช้ในทัวร์ชมสถานที่จริงในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ทาง MLIT ก็แจกไฟล์แผนที่ให้บุคคลภายนอก สามารถดาวน์โหลดฟรีได้ด้วยเช่นกันพอเข้าไปในแผนที่ก็จะมีเจ้าที่ต้อนรับ NPC ยืนอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งสามารถพูดคุยได้หมดไกด์ในห้องนิทรรศการชั้น 2 ก็อธิบายว่าที่นี่ทำอะไรบ้าง ซึ่งที่ผ่านมา GCAN เปิดใช้งานไปแล้วกว่า 100 ครั้ง ช่วยป้องกันความเสียหายได้ราว 1.5 ล้านล้านเยน หรือประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์นะฮะ แถมไกด์ยังให้เข็มทิศวิเศษวาร์ปไปไหนมาไหนในแผนที่ก็ได้ ไฮไลท์ของแผนที่นี้ก็คือถังควบคุมแรงดัน ที่เหมือนวิหารเสาหินสูงตระหง่าน และใน Minecraft ก็ดูยิ่งใหญ่สมจริง ซึ่งไกด์บอกว่าเสาพวกนี้ไม่ใช่แค่ค้ำเพดาน แต่ยังช่วยยึดถังไม่ให้ลอยจากน้ำใต้ดินด้วย ซึ่งถังแต่ละต้นหนักถึง 500 ตัน ด้านหลังห้องนิทรรศการคือห้องควบคุมกลางที่จะมอนิเตอร์ทุกอย่างผ่านกล้อง ควบคุมประตูน้ำและปั๊มน้ำซึ่งผู้เล่นสามารถลองกดปุ่มเปิดประตูระบายน้ำได้ ซึ่งน้ำก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆ จนเต็มถัง แน่นอนว่าในทัวร์จริงจะสามารถเห็นภาพนี้ได้ ก็ต่อเมื่อมีฝนตกหนักเท่านั้น และต้องไม่หนักถึงขั้นว่าทัวร์โดนยกเลิกด้วยนะฮะ แต่ผู้เล่นสามารถทำใน Minecraft ได้ตลอดเวลา ซึ่งมันโคตรเจ๋งเลย แล้วก็ในแผนที่ก็ยังมีส่วนอื่นให้สำรวจอย่างเช่นห้องปั๊มน้ำและอุโมงค์หมายเลข 3 ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาอย่างละเอียดสุดๆ และที่เจ๋งสุดก็คือมีการสร้างพื้นที่ชุมชนรอบๆ ที่ได้รับการป้องกันโดยระบบ GCAN นี้ใส่เข้ามาด้วย แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในโปรเจกต์นี้แบบสุดๆเลยสำหรับใครที่อยากเอาไปสำรวจวิหารใต้ดินแห่งการป้องกันภัยพิบัติอันเลื่องชื่อของญี่ปุ่นนี้ ในตัวเกม Minecraft ก็สามารถโหลดฟรีได้เลยจากหน้าแรกของสำนักงานแม่น้ำเอโดกาวะ และสามารถเล่นได้บน Minecraft Bedrock Edition เวอร์ชัน 1.21.1 และ Education Edition ในเวอร์ชัน 1.21.03 ขึ้นไป สามารถเล่นได้ทั้งบน PC iOS หรือ Android หุ่นเขียว อันนี้เล่นได้เลยนะครับ ส่วนคอนโซลต้องโหลดแผนที่ผ่าน PC แล้วอัปโหลดขึ้นเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ และก็ทางร้าน PotaePUF Shop นะครับผมก็มีเกม Minecraft Java Bedrock Edition ขายด้วย สนใจก็ทักไปสั่งซื้อกันได้นะครับ และถ้ามีข่าวคราวยังไง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับความมั่นใจที่นำไปสู่ความผิดพลาดจากค่ายเกมค่ายหนึ่งนะครับ กับ CD Projekt Red ยอมรับความโอหังหลัง The Witcher 3 ประสบความสำเร็จนำไปสู่ปัญหาของ Cyberpunk ครับ ในตอนนั้นเกม The Witcher ถือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการพัฒนาที่ก้าวกระโดดในวงการวิดีโอเกม และจากจุดเริ่มภาคแรกที่ไม่ลงตัวเนี่ยกลายเป็นภาค 2 ที่ทำออกมาได้ดีขึ้น และก็ The Witcher 3 Wild Hunt ก็กลายเป็นผลงานชิ้นเอก เพราะความสำเร็จของมันทำให้ CD Projekt Red ไม่เพียงแต่กลายเป็นบริษัทที่ทั้งชาวเกมและผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่จับตามอง แต่ก็ส่งผลกระทบอื่นๆตามมาด้วยซึ่งทางคุณไมเคิล โนวาคาวสกี้ผู้บริหารร่วมของ CD Projekt กล่าวกับ PC Gamer กล่าวไว้ว่า มันทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถสร้างเกม RPG ขนาดใหญ่ ที่ทะเยอทะยานที่สุดและน่าดึงดูดได้อย่างแท้จริง และเราเชื่อว่าเราสามารถเทียบเคียงกับบริษัทใหญ่ ๆ ได้ ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมกังวลมากจริงๆ กับมาตรฐานที่ Dragon Age Inquisition ได้ทำเอาไว้ ถึงแม้ 2 เกมจะเรียกได้ว่าขับเคี่ยวสูสีกันมากในแง่ของเกม RPG แห่งปีในตอนนั้น และคุณไมเคิลก็ยังกล่าวว่า Dragon Age Inquisition เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่ความสำเร็จอย่างถล่มทลายของ The Witcher 3 ก็เปลี่ยนความคาดหวังของ CD Projekt Red ไป คุณไมเคิลกล่าวไว้ว่านั่นทำให้เรามั่นใจมาก พอมองย้อนกลับไปเอาจริงนะ เราอาจมั่นใจมากเกินไปด้วยซ้ำ เพราะผมคิดว่านั่นคือจุดเริ่มต้น ที่ออกจะเพ้อฝันไปหน่อยสำหรับบริษัท ซึ่งกว่าจะลงตัวได้ ก็หลัง Cyberpunk 2077 ออกมาแล้ว แนวคิดเรื่องความคิดเพ้อฝันชวนให้นึกถึงกรณีของเวทมนต์แห่ง BioWare ซึ่งเป็นความเชื่อที่ว่าเกมที่มีปัญหาจะสามารถลงตัวได้ในช่วงท้ายของการพัฒนา เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆ เพียงแต่แนวคิดนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักพัฒนา แต่ก็ยังคงอยู่เพราะเกมจำนวนมากก็สามารถเสร็จลุล่วงได้ในนาทีสุดท้าย เช่นเกมคลาสสิกอย่าง Thief The Dark Project ที่ก็ยังไม่สนุกจนกระทั่งเกือบจะเสร็จสมบูรณ์เอาตอนท้ายซึ่งคุณไมเคิลกล่าวว่า ผมจำได้เลยว่า The Witcher 3 เนี่ย ตอนที่เห็นเกมเวอร์ชันเสร็จแล้ว น่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์2015 มั้ง ผมจำได้ว่าเดินไปหาอดัมและถามว่า เฮ้ย สถานการณ์เป็นไงบ้าง ดูไม่ค่อยดีเลย แต่มันก็จะแบบไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราจะใส่เกียร์ 5 ในช่วงท้ายของการอัปเดต น่าจะเป็น patch วันแรกหรือ Day 1 patch นะครับ ผมจำได้ว่าคุยกับหัวหน้าทีมเทคนิค พวกเขาเหนื่อยมาก แต่ว่าเหนื่อยล้าเลยจริงๆ แต่ก็โอเค เราจะทำให้มันสำเร็จ และพวกเขาก็ทำได้ แน่นอนว่าหลังจากนั้นก็มีอัปเดตแก้ไขเกมตามมาอีกเยอะ มีความวุ่นวายเพียบ และความพยายามในช่วงท้ายเยอะมาก โดยที่ผมคิดว่าเราไม่มีการวางแผนที่เหมาะสม ซึ่งต่อมาในการพัฒนา Cyberpunk 2077 แสดงให้เห็นถึงข้อดีของการมีความทะเยอทะยาน และก็ความเสี่ยงที่มีมากหากสตูดิโอจะมีการขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งคุณไมเคิลก็กล่าวต่ออีกว่า หลายอย่างในเกมพัฒนาขึ้นแบบแยกออกจากกัน ใช่ มันอาจฟังดูแปลกๆ แต่มันเป็นแบบนั้น ดังนั้นหลายครั้งเราจึงไม่เห็นผลลัพธ์ที่แท้จริงของการทำงานพวกนี้ จนกว่าทุกอย่างจะถูกนำมารวมกัน ซึ่งแน่นอนว่าหากเอาส่วนที่พัฒนาแยกกันเหล่านั้น มาประกอบกันแต่ดันไม่ลงตัว คุณก็จะเจอกับเกมที่เต็มไปด้วยระบบที่ไม่เข้ากัน และภารกิจเสริมที่ไม่รู้สึกว่าสอดคล้องกับเนื้อหาของเกม ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ Cyberpunk 2077 เป็นตอนแรกนั่นเอง จริงๆ แล้ววิธีแบบนี้อาจจะไม่เคยราบรื่นมาตั้งแต่แรก เพียงแต่ตอนเกมเล็กๆ อย่าง The Witcher 1 กับ 2 มันก็พอเอาตัวรอดได้ แต่พอมาถึง The Witcher 3 เราควรรู้สึกได้แล้วว่า เรือหรือวิธีการทำงานมันเริ่มมีรอยรั่วออกมาแล้ว หลังจากการเปิดตัว Cyberpunk 2077 ที่จบด้วยความหายนะ ทีมงานก็พยายามล้มการทำงานแบบแยกส่วน โดยคุณไมเคิลชี้ว่า ไม่อยากให้คนเข้าใจผิดว่ามันคือความโกลาหลแบบ 100%เหมือนไททานิกกำลังจม เพราะเรามีโปรดิวเซอร์ที่ยอดเยี่ยมและมีแผนที่ดีพอสมควร แต่ต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างจริงจัง ก็เพิ่งมาเริ่มหลังจาก Cyberpunk 2077 ได้รับเสียงตอบรับอย่างย่ำแย่ แต่เมื่อใช้เงินระดับ 81 ล้านดอลลาร์สร้าง The Witcher 3 และก็ใช้ 320 ล้านดอลลาร์ไปกับ Cyberpunk 2077 ทาง CD Projekt Red ก็ไม่สามารถเรียกตัวเองได้ว่าเป็นทีมรองบ่อนอีกต่อไป และเมื่อบริษัทโตขึ้น พวกเขาก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นเช่นกันเราต้องยอมรับว่า เหตุการณ์ในตอน The Witcher 3 กับเหตุการณ์ตอน Cyberpunk มันเป็นอะไรที่โหดมากๆนะครับ ซึ่งตอน Cyberpunk ออกมาแรกๆนี่คือแบบนรกแตกมาก ซึ่งผมก็เคยทำคลิปแยกพูดคุยเรื่องกราฟิกเกมในตอนนั้นด้วยก็ย้อนไปดูกันได้นะครับ ส่วนใครที่เคยเล่น Cyberpunk 2077 ก็ลองบอกมาหน่อยนะครับว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ตัวเกมเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนถ้ามีข่าวคราวยังไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และก็ผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ 50 บาทต่อเดือนพร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ